สวัสดีค่ะมาจ้ามื้อนี้แม่เฮ็ดขนมจีนจะอยากคิดอยากเนาะค่ะน้ำยาปลานิ่นค่ะเฮ็ดเรียบร้อย นี่ค่ะ เดี๋ยวโดนเติมแล้วค่ะแต่ว่าข้าจะไปเฮ็ดเวียกในบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะให้มันหิวๆก่อนก็สิแซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะขนมเส้นก็มีอัน กะหล่ำค่ะแล้วก็มีถั่วฝักยาวเนาะค่ะเนาะผักก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะมีผักชีลาวมีเลดิสอันเดียวค่ะเป็นซอกขามันค่ะ นะคะเราก็ได้เป็นพ่ออันเฮ็ดกระถินนี่ค่ะลูกไส้มาได้กินได้ค่ะเออเพิ่นได้แต่พวกผักพวกนี้ไปนะคะเพราะว่าลืมแมวลืมคิดพอนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ กินน้ำแม่ได้อแซ่บๆนี่ค่ะ อุ้ยอะ <laughs> อุ้ยแต่แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อืมเราให้มันเย็นจักหน่อยนี่บอกเลยคำเดียวนะคะแซ่บคักค่ะ นี่ค่ะ นี่ อุ้ย มันโดนที่กินปลาปลาแดกก็มาแล้วค่ะแมงวันอุ้ยมาคักเลยค่ะแมงวันกับมึงดูค่ะ บอกเขาเองมักย่องค่ะ เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาค่ะเบิดครอบครัวเพิ่นเหรอค่ะมาเบิดเลย เนี่ย บ่มีแต่ถั่วงอกค่ะแม่ถามบ่มีถั่วงอกนะคะ อันนี้บ่ใส่ขาไก่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าบ่เป็นน้ำยาไก่ค่ะเป็นน้ำยาปลานะคะ น้ำยาปลานิ่นค่ะ ปลานิ่นนี่แม่ ย่างเลยค่ะเสียซื้อมาแล้วแม่ก็ย่างขวดล้นควนไว้ค่ะ กินปลาได้หลายค่ะ สุขภาพจะได้ดีเพิ่นว่า อืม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  แซ่บ ผักกระเทียมเราต้องเอาโรยลงไปค่ะมันสิกินบ่ ก็ถือใจ เดี๋ยวกินบ่สะใจเนาะค่ะเนาะใส่ใส่มือนำเลย หรือสิโรยก็ได้เนาะ โรยดีกว่าเนาะค่ะเนาะมันจะได้กินแบบ เนี่ยโรยก็กินลงไปแต่พี่น้อง แซ่บเลยค่ะอืมอืมอืม อืม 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 แซ่บ ผักชีลาว อืม เขาเป็นยาดอกจ้ะ แดดแอมแจมสงสัยฝนจิตตกอีกอ่ะ ว่านี่แม่ตัดหญ้าฝนก็ตก ตกใส่เลย อืม อืม โอ้ยแม่วัน อืม ไม่ก็กิน อืม อืม น้อง อืม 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 นี่กระดาษ อืม อืม ก้มหน้าก้มตากินตลอดไปว่า บอกว่าได้ค่ะย่านขาดปาก มันแซ่บ อืม โดนๆกินเที่ย ไม่ใช่บ้างหรือก็ วิธีทำก็ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบ่ยาก เรื่องถึงปากกับของที่มันยากค่ะ อืม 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 อืมหนักเนาะไม่ว่าแต่ อืม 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 พี่สอบ อืม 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 เดี๋ยวค่อยๆค่ะ แซ่บ เผ็ด ไปแล้วจ้า หิวจิตตาไหลออกหมดแล้วจ้า พอกันคลิปหน้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ